อ่ะน้องมานั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ เออ หนึ่งสองชูสองนิ้วด้วยชูสองนิ้วหนึ่งสอง
สวัสดีค่ะ วันนี้กรกวีชาแนลอยู่ที่วัดท่าอิฐ ตำบลปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะคะ
คุณสุพจน์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่วัดท่าอิฐครับ
มามากราบหลวงพ่ออะไรคะวันนี้
หลวงพ่อโตนารันทาทอง
เพื่อความเป็นสิริมงคลและโชคลาภด้านไหนคะ
จุดแรกเราพากันมากราบหลวงพ่อโตนาลันทาก่อนนะคะ หลวงพ่อโตเป็นพระพุทธรูปขนาดใหญ่หันหน้าไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ แล้วคุณกรกวีก็เสี่ยงเซียมซีหาเลขไปฝาก เอฟ ซี นะคะ
เลขเจ็ดครับ <laughs> เลขเจ็ดครับ
ก่อนที่จะพากันไปกราบท้าวเวสสุวรรณสีแดงนะคะ เรามาชมบริเวณวัดกันก่อนค่ะ ที่วัดก็ร่มรื่นสวยงามนะคะ อยู่ไม่ไกลด้วยค่ะ
อ่าถือคนละชุดเลยครับ ให้พ่อถือชุดหนึ่งน้องถือชุดหนึ่ง
อ่าน้องถืออันเนี้ย ได้ได้ได้
ตามพ่อขึ้นไปครับ
พ่อเธอมาแค่นี้เหรอ
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้แกะสลักจากไม้ประดู่แดงที่มีองค์สีแดงเป็นสีเลือดหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะ อีกหนึ่งความศรัทธาเจ้าแห่งขุมทรัพย์และความร่ำรวยค่ะ ก็มีคนทยอยเข้ามากราบไหว้กันอยู่ตลอดนะคะ
เลขอะไรอ่ะ เลข เลขแปด
ไหนโชว์สิคะ
อ่าขออีกเลขหนึ่ง อ่าใส่มา
แปด
อ่าเดี๋ยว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 พ่อเขย่ากัน อ่าอ่าขออีกหนึ่งเลขครับ เลขอะไรอ่ะ อุ๊ยเลขเก้า เลขเก้า
อืม
ก่อนออกจากวัดคุณพ่อก็ขอจุดประทัดเพื่อเสริมดวงขับไล่สิ่งไม่ดีนะคะ
น้องกรณ์เห็นไหมเลขอะไร
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะ